ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนที่เคารพและฮักแพง พ้อกันมื้อนี้กะอยู่หนองปลาพี่น้อง มาหาดูดหนอง ดูดหนอง เอิ้นว่าสิขอหนอง สิเอาปลาลงหั้นนะ ปลาเก่ามันยัง แล้วกะสิเอาปลาลง ย่านมันกินปลาหั้นนะ เลยได้ออกมาดูดหนอง กับจะกินปีใหม่แน่ สิผูกแขนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วกะอ้อเอม ก็เลยพากันมาดูดปลา ดูดหนอง ใช้จักรรถไถดูดพี่น้อง เฮากะดูดประมาณ 10 นาทีแหละ สิเป็นจั่งใดก็คอยติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิหมานหรือบ่หมานก็คอยติดตามชมนำกันเนาะ เพราะว่าปลาก็ปลาบ่ได้ปล่อยดอก เป็นปลาธรรมชาติ เพราะว่าเฮากะตันหนองนั่นแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นตันหนองหากะแล้วปีนี้แหละ ก็เลยมันเป็นหนองเก่า แล้วก็เลยจูบขอดหนองออก แล้วก็สิเอาปลามาลง เพราะว่าปลา เขาเรียกหยัง ปลาใหญ่สิกินปลาน้อยเนาะ ถ้าเอามาลงกะ เฮาก็เลยขอหนองบัดนี้ สิเอาปลามาลง สิหมานบ่หมานก็คอยติดตามชมนำกันพี่น้อง เอ้า ตอนมันบกพุ้นละ ค่อยว่ากัน ตอนนี้แดดแฮงฮ้อนพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อน กินน้ำเป๊ปซี่ เย็นๆ พอแล้วน้ำ เอาอีกเยอะ เอาอีกบ่ ฮะ เอาอีกบ่ ฮะ เย็นน้อยๆ เอาน้อยๆ บ่ เอา พอบ่ เดี๋ยว พอบ่ <coughs> หลานชายเพิ่นมานำนี่ นี่ สบายดีแน่ สบายดี เฮ็ดใด
สบายดี
มาหยังมื้อนี้ ว่าได้ไหม มาหยังมื้อนี้ ว่าได้ไหม มางมปลาว่าสิ บอกเพิ่น บอกเพิ่นดิ มางมปลาเด้อพี่น้อง ว่าดู เว้าเร็ว เว้าก่อน เว้าก่อน ไวๆ บอกลุงทอนนี่ บอกลุงทอน มางมปลาเด้อลุงทอนน่ะสิ เว้าดู
ปลานี่
เว้าใส่พี้ เว้าใส่กล้องเลย ไป ลุงทอนป้าบัวมางมปลาเด้อว่าสิ เว้าได้ไหม กินน้ำเป๊ปซี่พร้อมว่าสิ ว่าไหม เย็นๆ น่ะสิ เว้าได้ไหม บ่เว้าเว้ย เอ้ย เว้าได้ไหม จักหน่อยสิ จักหน่อยสิงมปลาเด้อว่าสิ ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວລາວพาเที่ยวแດ່พี่น้อง ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ແລ້ວກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ FC ເນາະ ທີ່ຕິດຕາມບ່າວລາວມາຕະຫຼອດ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວລາວເນາະ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງປີໃໝ່ເນາະ ກໍຂໍອວຍພອນໄຊປີໃໝ່ໃຫ້ທຸກໆຄົນເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຢ່າເຈັບຢ່າເປັນເນາະ ລ່ຳໆລວຍໆ ເຮັງໆເດີ້ ສາທຸ. ດຽວຄອຍຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກໜ່ອຍເຮົາຄອຍຕິດຕາມມານຳກັນເນາະ. ເຮົາກໍຊິເກັບພາບບັນຍາກາດໄປເລື້ອຍໆ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຮັບຊົມນຳກັນເນາະ. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ຮັບຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດ ນ້ຳກຳລັງບົກພີ່ນ້ອງ. ເນີ້ຍ ເຫັນບໍ່? ນ້ຳກໍບົກລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ການນ້ຳເຫັນບໍ່? ການນ້ຳ. ຄາດວ່າອີກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວໃສ່ຈັກໜ້ອຍດູດອກ. ປາສຸກແລ້ວບໍ່ພໍ່ໃຫຍ່? ສຸກແລ້ວນີ້. ທັບ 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 ມາແມ່ ມາກິນໜູນີ້ ປີ້ງໜູ ຈີ່ໜູພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເນີ້ຍ ໄດ້ໜູ ໜູນ້ອຍຕົວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຈີ່ກິນ. ຮະ? ໝາກຫຸ່ງ. ຈູບມາໃສ່ທໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ທໍ່ນີ້ ລົງໜອງໃຫຍ່.
พี่น้อง ตอนนี้กะ <coughs> กำลังบกพี่น้องเอ้ย เนี่ยเห็นบ่ โอ้ ปลาตอง ปลาตองก็มีเด้ เอาไปปล่อยเด้ปลาตองนี่ สิลงหนองลุ่ม ปลาตองเด้ เนาะ เลี้ยงไว้ก่อน ปลาตองก็มีพี่น้อง นี่ปลาตองมาแล้ว ปลาตองลงมาแล้ว โอ้ ปลาตอง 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 พ่อเฒ่า จับปลาตองให้แน่ ปล่อยแล้วนี่ หาเด้อคุณ
เอาไปปล่อยได้ไหน
เออ นั่นแหละ จับไปบ่ตายดอก ปลาตองพี่น้อง นี่เป็นปลาใหญ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ขี้มันนี่พี่น้อง นี่นะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง นี่นะ โอ้ย ตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ จับปลาตอง มา ได้บ่ ได้บ่ เอ้ย จับหัวหยิกเลยนี่ เอาปลาตองพี่น้อง โอ้ย เอาตัวใหญ่หนึ่ง ปลาตอง ปลาตอง เอาไปปล่อยพี่น้อง เอาไปปล่อย นี่พี่น้อง จักหนึ่งอยู่พี้ มันมีปลาอยู่นี่ รอติดตามชมพี่น้อง สิเป็นแนวใด เก็บปลาพี่น้อง หากะบก หากะบกพายหนึ่ง ยังอีก นี่พี่น้อง
เออ เอาขี้ตมเล่ลงมาอีก
ปลามันสิอยู่ในพุ้นแหละ
ให้เบิดโลดน้ำ หาเอาเล่มาเทิงพุ้นอีก
เก็บปลาก่อนเด้อพี่น้อง หยังท็อป
นี่ปลากระบอกนี่ ปลากระบอกนี่ โอ้ มันขึ้นมาแต่ไส ปลาไข่